เพราะที่นี่รับดูแลทุกปัญหาของผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นการรักษาหรือการตรวจวินิจฉัย อยากบอกว่าไม่ต้องไปไกล โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีครบ คลินิกโรคผิวหนังโรงพยาบาลมออุบล เปิดให้บริการด้านการรักษา และให้คำปรึกษาด้านการดูแลผิวหนัง ผิวหน้า พร้อมตรวจวินิจฉัยโรคทางผิวหนังเต็มรูปแบบ มั่นใจว่ารวดเร็ว ปลอดภัย และที่สำคัญคนไม่เยอะ มีบริการคลินิกจัดเต็ม ตรวจโรคทางผิวหนังโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เปิดให้บริการวันอังคารสัปดาห์ที่ สี่ ของทุกเดือน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาคลินิกฉายแสงอาทิตย์เทียม รักษาโรคสะเก็ดเงิน โรคด่างขาว ผ่านตู้ Narrow Band ยู วี บี ที่มีเป็นแห่งแรก แห่งเดียวในเขตสุขภาพที่ สิบ เปิดให้บริการวันจันทร์และวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ให้คำปรึกษาด้านเลเซอร์และความงาม มีบริการ Pico เลเซอร์ช่วยเรื่องรักษารอยดำจากสิว กระชับรูขุมขน ซี โอ ทู เลเซอร์ช่วยเรื่องสิวอุดตัน กระเนื้อ ติ่งเนื้อ กระแดดที่นูน ไฝ V-Beam ออกแบบมาเพื่อรักษาปัญหาผิวที่เกี่ยวข้องกับรอยแดง เช่นรอยแดงจากสิว ปานแดง เส้นเลือดฝอยผิดปกติ และแผลเป็น ไอ พี แอล โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รักษาฝ้า กระ รอยแดงจากสิว และริ้วรอย สามารถจองคิวนัดออนไลน์เพื่อความสะดวกไม่ต้องรอนานเคลียร์ทุกปัญหาสิวหรือผิวหนัง จบทุกปัญหาดังให้ผิวดี มีครบได้ที่นี่ คลินิกผิวหนัง โรงพยาบาลมออุบล